สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กลัวความจริงจะเปิดเผย ชลน่านซัดรัฐบาล มีวาระซ้อนเร้น ไม่กล้าให้เอกชนร่วมจัดหาวัคซีนทางเลือก ถามว่าความเห็นของหอการค้าไทย ความเห็นของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ความเห็นของสมาคมโรงพยาบาลเอกชน ต่อปัญหาวัคซีน แตกต่างจากความเห็นของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหรือไม่ อาจแตกต่างในเนื้อหาและรายละเอียด หลายประการ แต่บทสรุปตรงกัน นั่นก็คือต้องการให้มีการกระจายวัคซีน ไม่จำกัดอยู่ในแบบแทงม้าตัวเดียวถามว่าความเห็นไม่ว่าจะมาจาก สี่สิบ ซี อี โอ ไม่ว่าจาก หนึ่งร้อย ซี อี โอ แตกต่างไปจากความเห็นของ หก พรรคร่วมฝ่ายค้านหรือไม่ อาจแตกต่างในเนื้อหาในลีลา กระนั้นเมื่อสรุปรวบยอดของความเห็นแล้วก็สอดรับกันอย่างมิได้นัดหมาย ตรงที่เรียกร้องและต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในของรัฐบาล เน้นไปยังพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เน้นไปยังนายอนุทิน ชาญวีรกูล หากตรวจสอบเสียงสะท้อนของนักธุรกิจภาคเอกชน ประสานเข้ากับเสียงสะท้อนของนักการเมืองในปีกของพรรคฝ่ายค้าน ประสานกับอารมณ์ในทางสังคม โพลบางสำนักระบุ ร้อยละเจ็ดสิบ เห็นว่าการจัดหาวัคซีนล่าช้าภายหลังการเสียชีวิตของนายอาคมปรีดากุล หรือนาคอม ดาราตลกยอดนิยม ได้เกิดความรู้สึกร่วมกันอย่างมีนัยสำคัญอย่างหนึ่ง นั่นก็คือหากได้ฉีดวัคซีนทั่วถึง นาคอมคงไม่ตาย ต้องยอมรับว่าความรู้สึกร่วมในทางสังคม มีความสำคัญเป็นอย่างสูง และส่วนหนึ่งก็สะท้อนผ่านการล่ารายชื่อของหมอไม่ทน ที่ได้มากกว่า สองแสน ยืนยันได้อย่างเป็นรูปธรรม เมื่อย้อนกลับไปนำเอาบทสรุปของ ซี อี โอ หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารระดับสูง บริษัทชั้นนำ มาเทียบเคียงกับโพลและความเห็นประชาชน ก็ได้เกิดเป็นประชามติอันเด่นชัดขึ้นมา สังคมไทยยอมรับว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเป็นปัญหาใหญ่ หนักหนาสาหัส และที่ยอมรับต่อมาก็คือเห็นว่าการจัดหาวัคซีนคือปัญหาสำคัญ ถามว่าใครรับผิดชอบในเรื่องวัคซีน ถามว่าเหตุใดจึงเกิดความไม่พอใจ กระทั่งมิอาจเก็บงำเอาไว้ได้ จากหอการค้าไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมโรงพยาบาลเอกชน ทั้งที่เห็นการเชือดไก่มาแล้ว ในกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ คำตอบก็อ่านได้จากผลการสำรวจความเห็นประชาชน โดยโพลสำนักหนึ่ง ที่ร้อยละเจ็ดสิบเห็นว่าการจัดหาวัคซีนของรัฐบาลล่าช้า ล่าช้าไม่ทันกับความเป็นจริงของสถานการณ์ ความรู้สึกนี้ไม่เพียงแต่เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับการบริหารจัดการของประเทศอื่น หากแต่ที่สำคัญก็คือล้วนประสบพบเจอมาด้วยตนเอง จึงได้กลายเป็นอารมณ์ร่วมขึ้นในสังคมไทย อารมณ์ร่วมที่ก่อรูปจากการตั้งข้อสังเกตของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมายังหอการค้าไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมโรงพยาบาลเอกชน มีความหมายหรือไม่ตรงนี้คือคำถามไปยังรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนายอนุทิน ชาญวีรกูล รัฐมนตรีสาธารณสุข คำตอบนี้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ ไม่ได้อยู่ที่การพูด ล่าสุดนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่ากรณีที่รัฐบาลไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเลือกใช้วัคซีนทางเลือก นอกจากวัคซีนที่รัฐบาลมีอยู่ แสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจ ไร้ความรับผิดชอบของรัฐบาล ทั้งๆที่รัฐบาลมีหน้าที่ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน โดยเฉพาะการเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้ เมื่อเอกชนเสนอตัวที่จะช่วยจัดหาวัคซีนประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านโดส เพื่อช่วยประชาชน รัฐบาลไม่ควรปัดโอกาสนี้ทิ้งไป กรณีที่รัฐบาลอ้างว่าการเปิดให้เอกชนนำเข้าอาจจะซ้ำซ้อนกับรัฐบาล การคิดเช่นนี้คิดบนพื้นฐานของความไม่รับผิดชอบ ทั้งๆที่รัฐบาลไม่ควรนำศักยภาพของรัฐบาลไปประเมินศักยภาพของเอกชน รัฐบาลน่าจะดีใจที่คนทั้งประเทศช่วยกันหาทางออกจากวิกฤต หน้าที่ของรัฐบาลควรเร่งทำหน้าที่ในการประสานงาน เปิดการเจรจากับคู่ค้าในต่างประเทศ เพื่อให้เอกชนได้วัคซีนที่เร็วที่สุด ทั้งนี้หากรัฐสนับสนุน เชื่อว่าเอกชนอาจจะทำงานได้เร็วกว่ารัฐบาลด้วย และประชาชนจะมีทางเลือกรับวัคซีนหลากหลายขึ้นนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าจึงเป็นที่น่าสังเกตว่าทำไมรัฐบาลจึงผูกขาดที่สองยี่ห้อนี้มีวาระซ่อนเร้นหรือไม่ หรือมีผลประโยชน์แอบแฝงหรือไม่ รัฐบาลกลัวอะไรกับการที่เอกชนจะจัดหาวัคซีน พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรับผิดชอบสถานการณ์นี้หากไม่สามารถแก้ปัญหาได้ อยากถามว่าพลเอกประยุทธ์จะรับผิดชอบอย่างไร ยิ่งวัคซีนช้าเท่าไหร่ โอกาสที่ผู้ติดเชื้อจะเสียชีวิตมากขึ้นตามไปด้วยในปัจจุบันยังมีจำนวนผู้ติดเชื้อที่อยู่ในภาวะวิกฤตอีก สองร้อยเจ็ดสิบ คน หากเร่งจัดการวัคซีนที่เพียงพอ ผู้ติดเชื้ออาจจะมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น แต่การตัดสินใจที่ผิดพลาดของรัฐบาลอยากถามไปที่พลเอกประยุทธ์ว่ากลัวอะไรกับการที่เอกชนจะเข้ามาช่วยเหลือ กังวลอะไรอยู่ หรือกลัวความจริงจะเปิดเผย จึงไม่ยอมรับการช่วยเหลือจากภาคเอกชน นายแพทย์ชลน่านกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ